ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไป ผักบุ้งไฟแดง เร่งไฟขึ้นเลยให้น้ำมันเกือบไหม้แต่ห้ามให้น้ำมันไหม้ ผัดให้เร็ว ให้ไฟแรง ผักบุ้งจะได้กรอบแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยลงจานเลย เสร็จพร้อมเสิร์ฟครับผักบุ้งไฟแดง
เอามาลงนี่แม่